สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คคนลุยป่านะครับ วันนี้ผมก็พาเจนชัยเนี่ย นะครับนะเข้ามา
กลับมา
ในป่านะครับทุกคนเนี่ย
ลึก ป่าลึกด้วยนะ
ป่าลึกครับนะตรง
ไม่ใช่ป่าธรรมดานะท่านผู้ชมลึกด้วยนะ
ก็ วันนี้เนี่ยพามาที่สวนหมากล้างของคุณปู่ของผมเองนะทุกคนนะ
ใช่นานแล้วนะปีนี้
ตั้งแต่ สวนหมากล้างที่นี่ก็น่าจะประมาณ
ห้าสิบ
สามสิบปีสี่สิบปีได้อยู่เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมยังไม่เกิดแล้วนะคุณปู่คุณย่าอยู่ที่นี่นะครับคุณลุงของผมนะครับลุงพันดำนะคุณปู่คุณย่าของผมนะครับเคยอยู่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับวันนี้ผมก็เลยพาเจนชัยเนี่ยมาชมบรรยากาศที่นี่ครับ
ได้ สวัสดีครับผมเจเอ็นชัยอารมณ์ดีไกลมาก
อืม เป็นไงไกลไหม อืม
เกือบประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้
บรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้างครับ
สวยมากครับผมแล้วก็น้ำเนี่ยเย็นมากๆเลยท่านผู้ชม
ใช่น้ำนี่เย็น
ใสมากท่านผู้ชมดูดิ
แบบว่าเหมือนน้ำที่แช่ไว้ในตู้เย็นเลยเนาะ
ใช่ เย็นมากเลย
ในป่าที่นี่เนี่ยกลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะ
แล้วที่นี่มีประวัติอะไรไหมนะไม่น่าจะมีนะหรือว่า
ก็น่าจะมีประวัติ
ใช่
มีประวัติอยู่แต่เราเนี่ยรู้ไม่หมดครับผม
แต่เรา อืม
อืม อ่ะต้อง
เดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะมาทำกับข้าวนะครับผมแล้วจะมากินข้าว
อืม
ที่นี่นะครับผมนะแล้วก็ชมบรรยากาศเพราะว่าที่นี่นะเย็นมากๆเลยนะครับชมนะ
ชมบรรยากาศที่นี่นะ อืม
ก็ถึงว่าเป็น สถานที่ที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะครับ
ครับ
นะถึงว่าดีมากๆเลยนะครับชมนะ
ก็ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงนะ เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับพาชมบริเวณรอบๆสวนนะ ว่าในสวนเนี่ยยังมี ผลไม้หรือว่า ผักอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาชมบริเวณในสวนนะครับ ในสวนล้างนะสวนตรงนี้ก็นานมากแล้วทุกคนดูจาก ต้นมะพร้าวนะครับนี่สูงมากนะต้นมะพร้าวดูนะก็คำนวณเอานะครับประมาณกี่ปีนะ ก็เดี๋ยวนั่งพักกันก่อนครับเดี๋ยวค่อยพาทุกคนเนี่ย
ใช่
ไปชมในสวนนะ ลูกมะกอกด้วยตรงนี้ร่วงลงมาที่พื้นนะครับเอ่อ นี่ตรงนี้ บริเวณริมน้ำนะครับ <coughs> โอ้มะกอกเนี่ยต้นของเขาอยู่ตรงนี้เอง นี่ใกล้ๆครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ ต้นอยู่ตรงนี้ครับ เป็นต้นมะกอกนะ ก็ ทำส้มตำเนี่ยอร่อยนะทุกคน ก็กินแรกๆเนี่ย จะฝาดๆนะครับกินอยู่สักพักเนี่ยจะหวาน อืม เออลืมบอกไปทุกคน คนนี้ก็เป็นพี่กบนะครับมากันสามคนนะวันนี้ อืมก็โอ้ บนต้นเนี่ยยังมีลูกอยู่ทุกคน ทุกคนเห็นไหม อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ นี่แหละต้นมะกอกครับ ก็สามารถที่เอาไปทำส้มตำได้แล้วก็ไป ทำน้ำพริกก็ได้นะครับทุกคนนะ อืมเดี๋ยวดูต้นละกำหน่อยครับว่ามีลูกหรือเปล่า นี่ทุกคนต้นมะม่วงครับต้นนี้ ส่วนนี้ก็มีความกว้างประมาณสองไร่ได้อยู่นะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นต้น มะม่วงครับ แล้วก็ต้นนั้นเนี่ย น่าจะเป็นต้นอ่า มะตาดนะครับ แล้วก็มีต้นมะพร้าวโอ้โห บนต้นเนี่ยมีลูก เต็มเลยครับทุกคน ลูกเนี่ยเต็มต้นเลยนะ นี่ เดี๋ยวพาชม รอบสวนนะครับทุกคน ว่ามีอะไรอีกบ้าง ต้นมะพร้าวต้นหมาก ต้นละกำ ต้นนี้เหมือนจะมีลูกครับ แต่ลูกเนี่ยยังเล็กอยู่เลยนะ ผมมองเห็นแล้วครับว่ามีลูกอยู่ นี่ไงทุกคน ลูกของเขาเนี่ยลักษณะจะมี จะมี หนามเล็กๆอยู่นะครับ ลูกเนี่ยยังเล็กอยู่นะ ยังกินไม่ได้นะครับ นี่พวงนี้ใหญ่กว่าทุกคน นี่ครับ แบบนี้เนี่ยยังกินไม่ได้นะยังไม่เปรี้ยวนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นส้มนะครับต้นนี้ส้ม เดี๋ยวพาชมทางนู้นอีกนะครับ นี่ครับทุกคนตรงนี้ก็มี ต้นขนุนด้วยนะครับก็ลูกเนี่ยเต็มต้นเลยนะแต่ไม่มีลูกสุกนะครับมีแต่ลูกอ่อนนะ ผมคิดว่าไม่น่าจะทันกินกระรอกนะครับที่นี่กระรอกเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ แล้วก็พวกนกนะครับต่างๆนะ หลายชนิดเนี่ยชอบมากินนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทางนู้นครับ ว่ายังมีผลไม้อะไรอีกบ้าง แล้วก็มี ต้นหมากเนี่ยเยอะสุดเลยนะครับทุกคน ต้นหมากแล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับที่เยอะ กว่าผลไม้ชนิดอื่นนะ ตรงนี้ก็มี กล้วยไม้นะครับที่ติดกับกิ่งไม้เนาะ กิ่งของต้นมะม่วงนะครับ ต้นนี้ก็ต้นมะม่วงทุกคน กิ่งของต้นมะม่วงครับที่ แห้งนะแล้วหักลงมานะครับ นี่ครับทุกคนจะเป็น หมากนะครับทุกคนนะ นี่ หมากแก่นะครับ นี่ก็เป็นใบชะพูนะทุกคน แกงใส่กับหอยขมเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะ ใส่หอยขมแล้วก็ข้าวคั่วนะครับ บริเวณนี้จะเยอะมาก แล้วก็แกงใส่หอยขมข้าวคั่วแล้วก็กะทินะทุกคนอร่อย นะ นี่ตรงนี้ก็มีต้นบุบด้วยครับ ต้นบุบลูกสุกแบบนี้เนี่ยนกชอบกินมากๆเลยนะครับทุกคน อืม นี่ นี่ทุกคน โอ้นกเนี่ยดูนกกินหมดไปเยอะแล้วนะ นู่นเลยครับทุกคนนะ หมาก อ่อนเนี่ยจะเป็นแบบนู้นนะครับ จะเปลือกสีเขียวนะ นู่นนะครับ อืม ก็บริเวณรอบๆสวนก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาชม แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวแล้วนะ หุงข้าวแล้วนะครับ นี่ทุกคนตรงนี้ก็เป็นร่องรอยของการมาจุดไฟนะโหจุดไฟหลายกองเลย ไม่รู้ใครมาจุดนะครับเนี่ยหนึ่งกอง สองกองสามกองครับแล้วก็ หลักๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นะอืม อ๋อเจนชัย ชอบกินมากไม่ใช่เหรอ เก็บมาฝากครับ
โอ้โหหลายลูกเลย
หลายลูกเลยโอ้โหเก็บไปกินที่บ้านได้นะ
โอ้กิน
เยอะแยะเลย
อันนี้ฟืนนะ
นี่ทุกคนผักกูดครับ นะผักกูดนะครับ พี่กบเนี่ยเก็บมาได้ประมาณหนึ่งกำนะพี่กบนะไม่เยอะมากนะพี่กบ
ไม่เยอะหรอก
อืม
สดชื่น
โอ้ทุกคนนี่ทุกคนพี่กบเนี่ยได้ เอาอะไรนะปูนะครับมาจากใต้หินนะทุกคนนะ ก็
เก่งมาก ทอดกินอร่อยมากๆเลยนะ
ได้ ได้สองตัวนะทุกคน เอาไว้ทำส้มตำก็อร่อยนะส้มตำปลาร้านะครับปูปลาร้านะ นี่เขาจะอยู่ตามโขดหินนี่นะครับทุกคนนะ เราก็ต้องหาเปิดดูแบบนี้นะเรื่อยๆนะถ้าไม่ขี้เกียจเนี่ยก็ได้กินอยู่นะ หาเปิดตามนี้นะครับ ยอดผักกูดอ่อนๆนะครับ ผักกูดนะครับทุกคน ทุกคนแบบนี้ไม่ใช่ผักกูดนะ นี่ตระกูล เฟิร์นนะครับ ยอดอ่อนๆครับ โอ้โห มีแต่โคลนครับตรงนี้ ทุกคนเป็นต้นบอนนะครับนี่ อยู่บริเวณริมน้ำนะครับ คนครับตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางมาตัด ต้นกล้วยนะเพื่อไปกิน ไปกินกับข้าวนะครับหยวกกล้วยป่านะ เหมือนเห็นพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะทุกคนนะ นี่ เขาจะเอาไม้เนี่ยมาตัดเป็น แก้วนะครับแล้วก็มีธูปวางอยู่นะ แล้วก็ผมเห็นขวดเหล้าวางอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นพิธีกรรมอะไรนะครับ นี่ อยู่ก็ห่างจาก ที่พักของเราเนี่ยไม่ไกลนะครับ ขอหวยหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยกลับที่พักก่อนนะครับ ทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่เพื่อน
ฮะ
ทำอะไรอยู่
ทำน้ำพริกกันดิ
<laughs> โอ้โหน้ำพริกเยอะมากเลยเนาะ
นี่ นี่
โอ้โห
น้ำพริกปลาดุกหอมมาก
อือฮึ โอ้โห
หืมแบบ วันนี้เราจับเมนูโดยเฉพาะเลยนะท่านผู้ชม
สุดยอดนะ
ให้คู่กับเหยือกเลยนะต้นกล้วยเหรอ
หยวกหยวกเว้ย
เหยือกกล้วยป่านะ
เออ
มันกุด
<laughs>
<laughs> นี่
โอ้โหน้ำพริกใช่ไหมเนี่ย
น้ำพริก
น้ำพริกหัวปลาดุกนะ
กวนหัวปลาดุกโอ้โห
ใครทำเนี่ย
อันนี้ทำเอง
ทำเอง
ใช่
โอ้โหนะ
บอกเลยกินแล้วต้องติดใจแจ็ค
อือหือ
พี่น่ะเยอะนะ number one เลยทำพริก
ครับผมครับครับ
เดี๋ยวเราดูนะ
นะทุกคน
อันนี้ทำร้อนเสร็จแล้ว อันนี้ก็เนื้อวัวทอด
เดี๋ยวมา อืม
ไปเดี๋ยวเรากินข้าวกันเลย
เดี๋ยวมาดูนะครับนะทุกคน ว่าน้ำพริกของ เจ เอ็น ชัยเนี่ย จะอร่อยแค่ไหนนะ
ข้าวก็สุกแล้วเพื่อน
เราสุกแล้วนะครับ
ใช่มาดูหน้าตาไหมล่ะ
ครับ
ข้าวอเลิฟข้าวอเลิฟ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อนนะ
โอ้ย รอดิ
<laughs> โอ้โห้
โอ เพราะว่าข้าวขอบเนี่ยจะกรอบมากแล้วก็
อืม หอมมาก
อ่าข้าวเลิฟเนี่ยเป็นข้าวที่อ่าวิตามินสูงนะเป็นข้าวที่ไม่โดนยานะ
อ๋อครับผม ครับผม
กินแล้วลดความดันนะท่านผู้ชม
อืมนะ
แล้วก็ มันจะอร่อยมาก
อืม
นะแล้วมันจะหอมมากท่านผู้ชม
โอเคเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเรามากินข้าวกันนะครับ
ได้ได้ได้ ที่เลี้ยว
อืมนั่นแหละ มันบ้าคลอนเด้อ
โหน่ากินมากเลยพี่แจ็ค
อืม
โอ้โห Very good ผักวิตามินนะครับผู้ชม
มันแก่อยู่นี่แหละ
แก่อยู่ใช่ไหม
อืม อืม
อือหือ
อืม
แข็ง
แก่
ยังแก่อยู่ใช่ไหม
อืม
ข้างในน่าจะอ่อน
อันนี้แหละ
เอออันนี้อันนั้น
ตอนนี้แหละ อืม
โอเคกินเลย
ครับทุกคนตอนนี้กับข้าวกับปลาของเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะกับข้าวของเราก็มี นี่ก็น้ำพริกนะครับน้ำพริกปลาดุกนะ อืมนี่ก็ มีปูนะครับปูย่างนะ แล้วก็มีเนื้อนะครับเนื้อทอด แล้วก็ผัก นี่ ผักก็มีผักกูด แล้วก็หยวกกล้วยปลาแล้วก็แตงกวานะครับนำมาจากบ้านนะ โอเคเรามากินข้าวกันครับ
เอาเจือดิ จาน เจ เอ็น ใช่ <laughs> ใช่ไหมไม่อยู่เชื่อไม่อยู่เชื่อ นะ
บายบาย
โอเค เราก็ช่วยช่วยเดี๋ยวเราก็จะติดที่มาดิ
อืม
นี่หัวปลาดุกคนละลูกเลย <laughs> เพื่อน บอกเลยอร่อย
ขอบคุณครับ
อืม คนละลูก บอกเลย สะเทือนบอกเลยกับข้าววันนี้ อืม อย่างนี้เจชัยช่อ ใช่ไหมเพื่อน
อืม
อืม อืมอร่อยมาก อืมอันนี้เจยายช่อกว่า อืมอืม อืม ว้าเดี๋ยวดูแบบหมอ
ได้ไหม
อืม อืม อ่า อันนี้วัวนะอืมนี่ครับ โอ้หา
อืมเป็นไงบ้างครับเจนชัย
อิ่ม
อ่ะ
อิ่มอร่อย
อิ่ม อิ่มอร่อย อืมโอ้โห โอเคครับคนตอนนี้ก็กินข้าวกันเสร็จแล้วเนาะก็กำลังเตรียมเก็บข้าวเก็บของเนาะกำลังเดินทางกลับนะ
บ้านมาเที่ยวเราวิดาลลืวี
ครับทุกคนก่อนจะกลับก็ควรที่จะดับไฟก่อนนะ ก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าแล้งแล้วนะครับก็อาจจะมีลมพัดมานะ ก็ ไฟเนี่ยอาจจะลุกแล้วก็ลามไปที่อื่นนะครับ ดับไฟก่อนนะ ครับทุกคนตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับนะก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับนั่งพักกันสักพักใหญ่ๆแล้วนะ ก็ เก็บข้าวเก็บของ กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับแค่พาทุกคนเนี่ย มาที่สวนนะครับสวนหมากล้างนะมาชมบรรยากาศ บริเวณสวนนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พวกผมทั้งสามคนก็ต้องขอตัวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโชคดีทุกคนครับ